โบราณวัตถุสถาน ให้ประโยชน์อะไรแก่ประชาชนบ้าง โบราณสถานหรือโบราณวัตถุ ให้คุณค่าที่ไม่สามารถตีเป็นราคาได้ ท่านทราบไหมว่าโบราณสถานโบราณวัตถุเหล่านี้ มีความสำคัญอย่างไร และประชาชนอย่างเราเรา จะได้รับประโยชน์จากโบราณวัตถุสถาน อย่างไร ความสำคัญและประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับคือ หนึ่ง เป็นแหล่งที่ใช้บอกประวัติความเป็นมาของชาติ บอกตัวตนของเราเราเป็นใครมาจากไหน สอง เป็นแหล่งให้ความรู้ทางศิลปะประวัติศาสตร์และโบราณคดี สาม เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์ของบรรพบุรุษ สี่ เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ทำให้เกิดความรักและความสามัคคีกลมเกลียวในชาติ ห้า เป็นเกียรติและความภาคภูมิใจของท้องถิ่นและของชาติร่วมกัน หก เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต เจ็ด ทำให้เกิดการฟื้นฟู การอนุรักษ์ และการสืบสานงานฝีมือต่างๆให้คงอยู่ต่อไป แปด เป็นแหล่งท่องเที่ยวและพักผ่อนหย่อนใจ เก้า ทำให้ประชาชนมีอาชีพและรายได้เพิ่มขึ้น สิบ นำความเจริญและการพัฒนาหลายๆด้าน มาสู่ท้องถิ่นและชุมชน สิบเอ็ด เป็นสิ่งที่โยงเหตุการณ์ในอดีตและปัจจุบันเข้าด้วยกัน จะเห็นว่าสิ่งที่เราได้รับจากโบราณสถานวัตถุสถาน ล้วนแต่มีคุณค่า และไม่สามารถหาสิ่งอื่นมาทดแทนได้ ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน ที่จะต้องสนใจศึกษาประวัติศาสตร์และโบราณคดี รวมทั้งช่วยกันดูแลรักษาโบราณสถาน โบราณวัตถุ ที่มีอยู่ในท้องถิ่นให้ดี เพื่อลูกหลานจะได้ภาคภูมิใจในความเป็นชาติต่อไป นักโบราณคดีเผยสำรวจพบพระพุทธรูปลูกปัด และถ้วยโบราณในอำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส มีอายุกว่า เจ็ดร้อย ปี เผยแพร่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยผู้จัดการออนไลน์ นักโบราณคดีชำนาญการสำนักศิลปากรที่ สิบเอ็ด จังหวัดสงขลา เผย จากการสำรวจพบพระพุทธรูป ลูกปัด และถ้วยโบราณที่พบในพื้นที่อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส ซึ่งมีอายุกว่า เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ปี จังหวัดนราธิวาสร่วมกับสำนักศิลปากรที่ สิบเอ็ด สงขลา จัดพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนการขุดค้นทางโบราณคดี ณ แหล่งโบราณคดีโคกอิฐ หมู่สอง บ้านโคกไผ่ ตำบลพร่อน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส นายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เป็นประธาน ในพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก่อนการขุดค้นทางโบราณคดี โดยมีส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธี โดยสำนักศิลปากรที่ สิบเอ็ด สงขลา ได้จัดทำโครงการสำรวจและศึกษาเรื่องเมืองท่า และเส้นทางข้ามคาบสมุทร เส้นทางที่ สิบห้า ไซบุรี เบตง ยะรัง มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างองค์ความรู้และฐานข้อมูลทางโบราณคดี ในพื้นที่ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส ได้กำหนดแผนเข้าดำเนินการขุดค้นทางโบราณคดี ณ แหล่งโบราณคดีโคกอิฐ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวเพลงเพทา ชาวหนูนานักโบราณคดีชำนาญการ สำนักศิลปากรที่ สิบเอ็ด สงขลา บอกว่า ถือเป็นครั้งแรกของการสำรวจที่แหล่งโบราณคดีโคกอิฐ ตำบลพร่อน อำเภอตากใบ และได้มาสำรวจพบหลักฐานในพื้นที่ที่ดีมากๆ โดยพบเครื่องถ้วยโบราณที่อายุกว่า เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ปี ซึ่งน่าสนใจ ขณะที่ชาวบ้านได้เล่าให้ฟังว่ามีการพบพระพุทธรูปและลูกปัดโบราณในชั้นใต้ดินด้วย ซึ่งในครั้งนี้จะได้ทำการศึกษาสืบค้นข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่ชัดเจนต่อไป ขอบคุณที่มาจาก Manager ออนไลน์ นี่คือความสำคัญของประวัติศาสตร์ นี่คือความสำคัญของโบราณสถาน และของโบราณวัตถุ คลิปต่อไปดิฉันจะนำเสนอเรื่องที่พักสงฆ์โคกปราสาท บุกรุกที่โบราณสถานปราสาทหลุงตะเคียน ประธานที่พักสงฆ์พระฉลวย ยังดื้อดึง ยังดื้อดึงเจ้าคณะจังหวัดรูปก่อน รูปก่อนหน้านั้นไปบอกให้ออกก็บอกว่าจะออกภายใน สามสิบ วัน ก็อยู่มาเรื่อยๆ ผู้ว่าคนเก่า ผู้ว่าจังหวัดโคราชนะคะ ไปหาก็พบว่าบุกรุกโบราณสถานจริง เพราะไปสร้างศาลาเนี่ยครอบปราสาทหิน ครอบตัวปราสาทหินลุงตะเคียน พระฉลวยก็บอกจะออกไปจากพื้นที่ภายใน สามสิบ วัน ก็ยังอยู่นะคะ จนกระทั่งชาวบ้านได้ร้องเรียนมาที่สมาคม เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางเราก็ลงพื้นที่ ก็ไปคุยกับท่านดีๆนะคะ ว่าพื้นที่กรณีพิพาทเนี่ย ไม่อยากจะให้พระสงฆ์อยู่ เพราะมันจะทำให้เสื่อมเสียในพระธรรมวินัย หรือศีลานุวัตร คือภาพพจน์ที่ออกมามันไม่งบมันมันไม่งดงาม แต่ท่านก็บอกว่าเรื่องอยู่ในศาลแล้ว จนกระทั่งปีนี้ปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก ทางสมาคมก็ทำหนังสือร้องเรียนไปที่สำนักพุทธไปที่มหาเถรสมาคมพระฉลวยก็จะบอกว่าก็จะออกไปภายในสามสิบวันตั้งแต่สิบเมษายนจนเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ออกนะคะ ทางสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาก็จำเป็นจะต้องทำหนังสือยืนกราน ที่จะให้สำนักพุทธ มีคำสั่งให้พระฉลวยออกจากที่โบราณสถานภายในสิ้นเดือนนี้มิเช่นนั้นพวกเราจะดำเนินการขั้นต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนามาโดยตลอดสวัสดีค่ะ